นายหน้าปล่อยเช่าคอนโดอิสระกับนายหน้าปล่อยเช่าคอนโดแบบฟรีแลนซ์สองคำนี้เหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ครูเบนมาเฉลยให้ฟังก็คือเหมือนกันนะคะทำงานเหมือนกันแค่วิธีการเรียกที่ต่างกันแค่นั้นเองนะคะเข้าใจได้นะคะตอนที่ครูเบนเริ่มต้นทำนายหน้าใหม่ๆเนี่ยเนาะเราด้วยความที่เป็นมือใหม่เราใหม่มากเราไม่รู้หรอกว่าวงการนายหน้าเขาเรียกกันแบบไหนยังไงบ้างนะคะอันนี้คือ เหมือนกันนะคะการทำงานเหมือนกันวิธีการทำงานมีอะไรบ้างนะคะเช่น ก็คือว่าการหาทรัพย์เนาะคือหาเจ้าของห้องนั่นเองนะคะพอหาเจ้าของห้องได้เสร็จปุ๊บก็ไปลงการตลาดเพื่อหาลูกค้าพอมีลูกค้าปุ๊บแล้วก็พาลูกค้าไปดูห้อง ลูกค้าวางเงินจองทำสัญญาเสร็จปุ๊บ เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นเบนบอกหลายคลิปมากๆแล้วนะคะว่าการได้ค่าคอมมิชชั่นว่าได้ยังไงบ้างนะคะอาจจะพูดให้ฟังอีกนิดนึงก็ได้นะคะสมมติว่าคุณปิดห้องเช่า1ห้องห้องละ 10,000 บาทคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นทันทีที่ 10,000 บาทนะคะ rate ปล่อยเช่าจริงๆ rate ปล่อยเช่าต่ำสุดก็ประมาณ 4,500 คอนโดที่ต่ำสุดๆนะอย่างเงี้ยคุณปล่อยเช่าได้1ห้องอย่างเงี้ยคุณก็ได้ 4,500 แบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่านั้นแล้วคือมันแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะคะจะเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วนะคะส่วนอพาร์ตเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้รับนายหน้าอยู่แล้วนะคะแล้วแต่การดีลกันแบบนี้เนาะส่วนใหญ่จะเป็นปล่อยเช่าบ้านคอนโดแบบนี้ค่ะแล้วถ้าคุณแบบว่า ทำเป็นอิสระเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นข้อดีตรงที่ว่า คุณสามารถทำหลังเลิกงานได้นะคะนายหน้าปล่อยเช่าคอนโดนะทำหลังเลิกงานได้เพราะว่า กระบวนการหรือว่า process ต่างๆมันไม่ได้เยอะหรือว่ายากแบบเคสขายนะคะอันเนี้ยเนาะข้อดีของทำอิสระเนี่ยก็คือว่าขึ้นตรงกับตัวคุณเองแบบ 100% นะคะคุณจัดสรรเวลาทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนะคะมันจะแตกต่างจากการทำบริษัทที่ตรงที่มีปลีกย่อยอีกหลายอย่างแบบนี้นะคะแต่ทำอิสระเนี่ย คือคุณเรียนรู้ปุ๊บคุณเอาไปทำได้เอายกตัวอย่างแบบให้เห็นภาพแบบชัดเจนง่ายๆสมมติว่าค่าป้าข้างบ้านเป็นจะพูดเสมอป้าข้างบ้านปล่อยเช่าแบบนี้นะคะแล้วคุณเห็นป้ายเขาประกาศปล่อยเช่าคุณแค่ไปถามว่าป้ารับนายหน้าไหมถ้าพาลูกค้ามานู่นนี่นั่นป้าบอกว่ารับนะ ให้ค่าคอม1เดือนหรือเปล่าค่าคอม1เดือนไหมป้าบอกใช่ค่าคอม1เดือนคุณก็แค่ไปหาลูกค้าคุณมีลูกค้าคุณแนะนำมาป้าได้ลูกค้าแล้วป้าก็ให้ค่าคอมคุณให้เงินคุณ 10,000 บาทเป็นค่าเช่าบ้านแบบนี้ เห็นไหมคะอันนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยดีมากๆเลยนะคะกับการที่แบบว่า มันไม่ได้มีกฎหมายมาแบบมาห้ามว่าถ้าไม่มีใบอนุญาตไม่ให้ทำนายหน้าอะไรแบบนี้นะคะเนาะก็คือว่าคุณสามารถทำได้นะคะเป็นนายหน้าอิสระนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเรียนรู้เรื่องนายหน้าปล่อยเช่าคอนโดนะคะครูเบนมีหนังสือแนะนำนะคะเป็นด้านหลังนี้นะคะเป็นหนังสือรวมทุกอย่างเกี่ยวกับการทำนายหน้าปล่อยเช่าคอนโดนะคะถ้าสนใจก็ทักมาได้ว่าสนใจ